เอ็งจงประคองตัวของเอ็งให้ดี มิฉะนั้นมันจะแทงเข้าไปในปากของเอ็ง เบ็ดเหล็ก การทรมานนักโทษของไทยในสมัยโบราณ โดยการนำตะขอเหล็กที่มีปลายแหลมคมเหมือนเบ็ดตกปลาเกี่ยวไปที่บริเวณใต้คางของนักโทษ และชักลอกเบ็ดให้สูงขึ้นไปจนนักโทษต้องเขย่งปลายเท้าเพื่อมิให้ตัวเบ็ดเหล็กแทงทะลุเข้าไปในปาก วิธีการทรมานนี้มีจุดประสงค์เพื่อใช้ไต่สวนให้จำเลยรับสารภาพเป็นหนึ่งในวิธีการทรมานตามจารีตนครบาลในบัญญัติกฎหมายตราสามดวงในครั้งสมัยก่อน และถูกยกเลิกไปในปี 2451 ซึ่งตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 5 หากท่านใดต้องการเห็นของจริง สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรี